มันเหี่ยวหมด โอ้ย มันเหี่ยวอ่ะ น้องจะเกิดให้เราหรือไม่เนี่ย ดูน้องจะตุยแล้ว เราซื้อมานาน หลายวันแล้วทุกคนดูมันจะตุยแล้วเนี่ย โอ้ย น้องจะเกิดให้เราหรือเปล่าอ่ะ มันจะตุยแล้ว มันจะตุยไหมเนี่ย เขียวอ่ะ เราไม่ เราลืมหดน้ำให้น้องอ่ะ ดูสิ น้องเหี่ยวหมด <laughs> กราบสวัสดี เอฟ ซี ฮักแพงกันมาทุกคนทุกคนเด้อเนาะสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำกันเนาะมาพ้อกับอีหลาอ้อมอีกแล้วจ้าวันนี้อีหลาอ้อมก็จะพาทุกคนมาเบิ่งอีหลาอ้อมปลูกต้นมะเขือเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ว่าจะมาปลูกเมื่อวานนี้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะเมื่อวานนี้น้องอ้อมก็บ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะก็มี เอฟ ซี หลายคนโทรมาทวงคลิปน้องอ้อมอยู่เนาะทุกคนน้องอ้อมก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนั่นแหละเนาะที่หนูไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าเมื่อวานไปดำนาแล้วน้องอ้ำไม่ได้ไปด้วยไม่มีใครถ่ายคลิปให้หนู แล้วก็หนูก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าเหนื่อยมากเมื่อวานเนี่ยก็มาถึงบ้านมืดเลยแหละทุกคนโอ้ยไม่ก็ <laughs> ว่ามาถึงบ้านมืดเลยโอ้มาถึงก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเลยเหนื่อยมากเมื่อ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 วานเนี่ยเหนื่อยมากเลยแบบว่า มัน <laughs> เหนื่อยแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนแบบว่าเร่งให้มันเสร็จไวๆเพราะว่ามันเหลือแค่สามไหเนาะเมื่อวานเนี่ยเหลือแค่สามไหแล้วก็ เขาก็พาลงสายด้วยแล้วก็มันก็นานเสร็จแล้วก็แบบว่านานเสร็จแต่เขาก็พาขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอย่างเงี้ยแหละทุกคนมันก็เลยนานเสร็จก็ มามืดเลยเมื่อวานนี้ทุกคนก็ไม่ได้มาปลูกต้นมะเขือให้ทุกคนดูเนาะวันนี้จะมาปลูกให้ทุกคนดูวันนี้หนูยังไม่ได้หายเหนื่อยเลยนะทุกคนแบบว่ามันเหนื่อยจากการดำนา เราไม่ได้ดำนานแล้วก็แบบว่าไม่ได้ค่อยไปดำแล้วก็แบบนี้เขาก็ เราไปไกลด้วยเราก็มา แบบว่าเรามีหลายอย่างที่เราต้องทำน้องอ้อมทำหลายอย่างมากนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่า เราไปดำนาวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไรบ้างมีเรียนบ้างมีอะไรบ้างนะคะทุกคนแบบว่า มาเสร็จเราก็ต้องมาถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนมันเหนื่อยทุก ครั้งที่เราทำเลยอะ เราทำอะไรก็เหนื่อยไปหมด แล้ว วันนั้นเราก็มา ถากออกแล้วนะหญ้าตรงนี้ หนูมาเอาออกไปหมดแล้วแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เหนื่อยกับหญ้าจริงๆจะเกิดขึ้นอะไรเยอะขนาดนี้ <laughs> บ่นให้หญ้าแล้วทุกคนเห็นไหมฝนตกดุเนาะแต่มันตกทุกวันแล้วก็ทำให้ มันก็เกิดขึ้นมามันก็โตขึ้นมาเร็วอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเอาต้นมะเขือมาปลูกตรงนี้เลยแหละทุกคน เรายังทำไม่ถึงไหนเหนื่อยแล้วตอนนี้ นี่แหละจะปลูกมองนี่เลยทุกคน เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูไปเอาต้น มะเขือมาทีนี้ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวค่อยเอาออกอีกเนาะหญ้าเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ เหนื่อยแล้วมัน <sighs> ว่าหนูยังไม่หายจากการที่ ว่ามันปวดแขนมันปวดตรงนี้ ปวดแขนแล้วปวดขามากทุกคน <sighs> นี่แหละเราจะปลูกตรงนี้ เสียแต่ว่ามันบ่มีแนวขุด <laughs> เนาะ นู่นทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นของน้องอ้ำนี่ไงตรงที่บัวตั้งอยู่ตรงนั้นอะ นี่ไง ของนางจะมีต้น มอนเบอรี่แล้วก็อะไรต้นมะเขือ ผักขะแยงกับ อะไรนะ ผักแพรวอะ ที่เขาเอาไว้ใส่ ต้มไก่อะทุกคน เดี๋ยวหนูจะไปเอาต้น มะเขือมาปลูกให้ทุกคนดูนะ มา น้องอ้อมก็เอาต้นมะเขือมาแล้วทุกคนเออ นี่ไง มันเหี่ยวหมด โอ้ย มันเหี่ยวอ่ะน้องจะเกิดให้เราหรือไม่เนี่ยดูน้องจะตุยแล้ว เราซื้อมานาน หลายวันแล้วทุกคนดูมันจะตุยแล้วเนี่ย โอ้ย น้องจะเกิดให้เราหรือเปล่าอ่ะ มันจะตุยแล้ว มันจะตุยไหมเนี่ย เขียวอ่ะ เราไม่เราลืมหดน้ำให้น้องอ่ะ ดูสิ น้องเหี่ยวหมด <laughs> ดูน้องเหี่ยวหมดเลยทุกคนดูโอ๊ยโอ้ my god อุ้ยต้นนี้ ทุกคนดูต้นนี้ มันมันก็ชุ่มอยู่นะนี่มัน มัน มันมีน้ำอยู่ในถุงของน้องอยู่เพราะว่าเราเอาออกตากฝนวันนั้น แต่ว่ามันเหี่ยวอ่ะ เป็นเพราะอะไรมันไม่ลงดินหรอ เราเอาไว้นานเกินไปหรอ ดูสิน้องเหี่ยวทุกต้นอ่ะ จะจะรอดไหมล่ะทีนี้มันจะตุยเย่ไหมล่ะทีนี้ เราซื้อมาตั้งแพงนะนี่ ไม่ได้ใช่ราคาถูกๆนะแต่ว่าต้นนี้อ่ะ แข็งแรงดีค่ะทุกคน ต้นนี้แข็งแรงดีแต่ทุกคนสองต้นนี้ แข็งแรงดีอยู่สองต้นนี้แต่ว่า อีกถุงหนึ่งอ่ะมัน มีต้น เบี้ย มีกี่ต้นเนี่ย โอ้โห ดูนะ อันนี้ มะเผ็ด นี่มะเผ็ดนะ ตรงนี้ด้วย นี่แหละของน้องออมที่จะมาปลูกแต่ว่าทุกคนดูถุงแรกของน้องออมมันเหี่ยวอ่ะ มันจะเกิดไหมล่ะทีนี้ จะได้กินอยู่บ่เนาะ มันจะตุยเย่ ตุยชับคาเย่หมดเลย เดี๋ยวเอาหญ้าออกให้หมดก่อนนะคะทุกคน เราก็เอาออกทุกวันอะ วันนั้นก็มาเสียออกหมดแล้ว แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันเกิดขึ้นโตมาไวมาก โอเค ได้พื้นที่แล้ว นี้เราก็เอาลงปลูกได้เลย เฮ้ย เหนื่อยอะ โอ้ย นี่ หนูจะเอาห่างกันไม่มากนะคะตอนนี้แค่นี้เลย นี่ค่ะ ห่างกันประมาณนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตัว ที่น้อง บอกว่า จะตุยเย่แล้วลงก่อนนะคะ <laughs> เหนื่อยมากตอนนี้ ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าอ่ะ ไง เลย น้องจะเอาห่างกันประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ๊ย แดดออกแล้ว เหนื่อยมากเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงกันเลย อืม แดดมาแล้วจังหวะนี้ เราต้องเอาออกไหมเนี่ย หรือว่าเอาลงไปเลย รากน้องทางนั้นเลยนั่น รากของน้องทางนั้นเลยนี่ ดู มันไม่มีหาย มันไม่มีที่จะหายใจแล้วรากของน้องอะ <laughs> ชมลงไปเลย นี่จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ดู น้องจะตุยเย่แล้ว ต้นนี้ก่อนนะคะนี่ ต้นนี้ยังแข็งแรงดีค่ะ โอ้โห ดูรากของน้อง เยอะมาก รากข้างนั้นเลยนี่ มันไม่มีที่จะหายใจแล้วมันเลย เดี๋ยวตัวเย่ มันจะไปปะน้องอ้อมแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมา รดให้น้องกระกันนะคะใส่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้น้องก่อนให้น้องแข็งแรงก่อนนะคะ แค่นี้นะ วิธีปลูกต้นไม้ของน้องอ้อม นี่ได้สองต้นแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดูต้นนี้ค่ะ นี่ สองต้นนี้อ่ะมันจะตรุยแล้ว ว่ามันจะไม่รอดแล้วอ่ะ เอาลงไปเลยดู รากของน้องเยอะมากเลย นี่นี่นี่ ลงไปว้า เก็บหญ้าออกก่อน <laughs> ทุกคนดูต้นนี้ของน้องอ้อมดิ มันจะรอดให้น้องไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาต้นนี้ลงกันเลยค่ะ โอ้ โหแต่ว่ารากของน้องเยอะมากดู ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยมันอาจจะตุยเย่ได้นะคะ เพราะว่า รากของน้องไม่มีที่จะเดินแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาดินผม หญ้าก็เยอะเหลือเกินนะ <laughs> กั้นไม่ให้น้ำมันไหลรั่วไปไหน แบบนี้เลย วิธีปลูกของน้องอ้อม ก็จะ ห่างกันประมาณนี้ เราจะเอา เหลือกี่ต้น มะเขือสามต้นแล้วก็ มะเผ็ดด้วย เดี๋ยวเราเอา ยับออกไปก่อนขยับออกไปก่อน เอาจุดนี้ เราจะเอาต้นนี้ลงก่อนนะคะที่นี้ โอ้ ดูสิ รากของน้องเยอะมากทุกคน แบบว่าแข็งแรงสุดๆ เรามาดูของน้องอ้อมกับของน้องอามว่าของใครจะสวยกว่ากันนะคะทุกคน ดูแต่วิธีขุดก็จะไม่รอดแล้ว นี่ เฮ้ยต้นนี้ มันแตกเนี่ยออกมาด้วย แตกกิ่งออกมาด้วยอ่ะ โอ้ต้นนี้รากเยอะมาก ทุกคนดู โอ้ย เชือกของน้องเปื้อนหมดแล้ว โอ้ยรากเยอะมากตัวนี้ ดู ดูรากของน้องอ่ะ มันไม่มีที่จะหายใจแล้ว มันบอกว่าเรียกเราเอาลงเอาฉันลงดินเร็วๆสิสิวะแล้วนะ โอ้ย ดูทุกคนดูสิ ทุกคนว่าจะรอดให้น้องอ้อมหรือเปล่าเนี่ย ต้นไหนก็แบบว่า คอหักลงหมดแล้วอ่ะ <laughs> ต้นไหนก็คอหักลงหมดแล้วมันจะจะเหลือรอดให้น้องอ้อมไหมเนี่ย ยังเหลือแค่สามต้น นี้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ หนึ่งต้นนะคะ โอ้ลมมาแล้วจังหวะนี้ <laughs> อ้ายเย็น <laughs> เอาต้นนี้ลงกันเลย ค่ะ โอ้มันจะเกิดให้หนูไหมเนี่ย ว้าว มีสี่ ห้า สี่ต้นที่มันแบบว่ายังแข็งแรงเหมือนเดิมอะค่ะทุกคน แต่ว่ากายนั้นไม่มีตัวไหนที่แข็งแรงเลย ว่าคอหักลงหมดทั้งนั้น มันจะรอดไหมล่ะทีนี้มันเหี่ยวมาก <laughs> ดูสิ นี่ต้นนี้ก็อาจจะเกิดให้ หนูอยู่ก็ได้นะ แข็งแรงอยู่ต้นนี้ แล้วยังเหลือ มะเพชรแบบนี้ เอาจุดนี้เลย อืม โอเค เราจะเอาไม่ลึกนะคะ นี่เลย เอาลงไปเลยค่ะ อือหือ แดดก็มาตอนนี้ มันมีกี่ต้น ต้นเดียวเนาะ ต้นเล็ก กว่าทุกคนในกลุ่มเลยนะต้นนี้ อืม ดูสิ ต้นเล็กกว่าคนในกลุ่มทุกคนยังเหลืออีกต้นหนึ่งแต่ว่าตอนนี้แดดมากโอ้ my god <laughs> จะล้ม โอ้โห โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะยาวนิดหนึ่งนะคะทุกคนและน้องอ้อมก็จะขอตัวไปแล้วเนาะทุกคนกระปุกแล้วมาลุ้นกันว่ามันจะ <sighs> จะตุยก่อนหรือว่าจะรอดให้น้องอ้อมหรือเปล่าเพราะว่าดู คอหักลงทุกต้น <laughs> อ่ะคลิปนี้น้องอ้อมก็ขอตัวลาไปแล้วพบกับ คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า